วันนี้เรามาทำอะไรกัน เราจะไปเอา power berry กดผิดไอ้เหี้ยเอ้ย เอานี่ power berry มีประโยชน์ยังไง คือเพิ่มความอึด ให้เราลงเมืองหรือทำงานได้นานยิ่งขึ้น ลูกแรกจริงๆมันเอาได้ตั้งวันแรกๆก็ลืมลืม มาจะเกือบสิ้นเดือนเลย จี๊ด เราก็ไปที่ยอดภูเขา มันไปไม่ถึงหรอก ไม่ถึงยอดเขาหรอก วิ่งงง วิ่งเออเลยกู ปึ๊บ ไอ้ตรงนี้มันมีปลานะครับ ปลาในตำนานมาให้ให้ตกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาตกกัน ไม่รู้ตกได้เปล่า ฟันตับให้หนึ่งที นี่ ตัดฉากมาแล้ว ฟึบ ฟึบ เลือกคำตอบข้อสอง ปั๊บ เราก็จะได้มา แงบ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 เสร็จ เรียบร้อย นี่ผมทำให้มันมาเล่นได้ในมือถือนะ แต่ว่าระบบการบังคับมันก็จะ อืดๆ มันจะนั้นๆนิดนึง งงๆ พรุ่งนี้เลื่อนนี้ก็สิ้นเดือนละ เก็บตังค์นิดนึง อึ๊บ เอาละครับ มา เรากลับมาถึงบ้านกันแล้ว เราก็มาพาชมฟาร์มครับ นี่ ฟาร์มของเรา นี่ผมทำให้มันมาเล่นได้ในมือถือนะ มันเป็นเกมเพย์วัน เราได้มาแล้วความอึดเราก็จะมากขึ้น เตรียมไว้ เตรียมไว้ โอเค ขอบคุณครับ